สวัสดีครับวันนี้นะครับผม Maipai Channel นะครับผมเราก็มาเจอกันที่ร้านอุดมสุขนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับพี่ๆเขากันครับเป็นร้านคาเฟ่ที่เป็นสีขาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เราเข้ามาแล้วนะครับ มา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  สวัสดีครับพี่ต้น <laughs> สวัสดีครับพี่หมอก
อันนี้คือเรียกคิวแค่นั้น นี่คือบอกคิวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่เริ่มเลยเหรอ
เริ่มแล้วก็คือนี่นะครับนี่คือร้านอุดมสุขนะครับผม
อ่ะทางทางที่ลูกค้าก็อยู่นี่นะ
ใช่
เห็นเห็นกล้องไหม
เท่ๆเลย โอเคตอนนี้อ่าที่ร้านเนี่ยเป็นคาเฟ่สีขาวเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ว่าแรงบันดาลใจการทำร้านเป็นยังไง
ฉันเขินกล้องจังเลย
ออเดอร์ก็มีเพียบเลยนะครับในส่วนของ Grab ด้วยอะไรด้วยเนาะใช่ไหม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
มีไหมมี Grab ไหม
มีค่ะตอนนี้กำลังปั่นแก๊ปให้อยู่ค่ะ
โอเค
เทฟองมันเยอะไปปะ
งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับพี่ๆกันเลยนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつか。
สวัสดีครับนะครับผม Maipai Channel นะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ๆอุดมสุขเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ๆกันเลยนะครับผมนี่ <laughs> โอเคเป็นเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของร้านอินดี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านอินดี้กันนะครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับอันนี้คือพี่
สวัสดีค่ะแนะนำตัวทำไมฉันต้องไหว้ด้วย ชื่อหมอกนะคะ
อ่า
เอาใหม่ได้ไหม
อะไรอ่าโอเค
พี่หมอกค่ะ
อ่า
ต้นครับ
อ่าพี่ต้นนะครับผมก็อยากจะรู้ว่าร้านเนี้ยมันจะเป็นสีขาวล้วนหมดเลยใช่ไหมได้รับแรงบันดาลใจทำไมถึงเป็นสีขาวล้วนแบบนี้ครับ
ไม่น่าจะถึง อือหือ อ่ะใครตอบ
อ่ะเขาต้องตอบเหรอเธอเธอดิเธอเป็นคนได้สีขาวไปอ่ะ
สีขาวถูกค่ะหาง่ายแล้วก็แต่งได้ง่ายใส่อะไรเป็นสีขาวก็เข้าไม่มีคอนเซ็ปต์
ใช่เหรอ
ตอบไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่ได้เถียงกันเลยใช่ไหม
เถียงอ่ะจริงๆมีจุดเริ่มต้นจริงๆตอนแรกที่ทำที่อันนี้หมายถึงคอนเซ็ปต์ร้านใช่ไหมสีขาว
อ่าทำไมมันต้องเป็นสี
เถียงกันอยู่ต้นเป็นคนชอบสีดำเราเป็นคนชอบสีขาวครีมก็ power ของผู้หญิงอะค่ะยังไงมันก็ชนะก็คือก็เลยลงที่สีขาวไม่มีอะไรเลยคอนเซ็ปต์ไม่มีแค่นี้ก็คือเถียงชนะก็เลยได้สีขาว
เอ๊ะ อ๋อ
ไม่ไม่คือคือ
เอาละ
เอ้ยคือคือตอนแรกอ่ะจะทำเป็นทั้งแนวแบบฮ่องกงทั้งสีดำ เออแต่พอดีหมอกอ่ะเป็นช่างถ่ายภาพอยู่แล้ว อ่าแล้วก็ก็เลยมันมันเหมาะกับไองานถ่ายภาพด้วย
อ่าใช่
อ่าก็เลยยอมว่าเป็นสีขาวก็ได้แล้วก็ดูแล้วต้นทุนมันใช้ต่ำกว่าไอ้ที่เราคิดอ่ามันดูเป็นไปง่ายกว่าแล้วก็จัดไฟง่ายกว่าอ่าแล้วคนเห็นแล้วมันเก็ตง่ายกว่าอืม
พูดนิดนึงพูดพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเทรนด์ที่คนกำลังอยู่ในความนิยมอะไรเงี้ยก็คือคิดว่าเปิดแล้วคน get ง่ายลูกค้าน่าจะเข้ามาหาง่ายก็เลยคิดว่าสีขาวตอบโจทย์ค่ะณยุคนี้นะคะปัจจุบันค่ะ
โอเค แล้วก็ในส่วนของที่ร้านเนี่ยก็ไม่ใช่มีเพียงแค่กาแฟอย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเราแนะนำเมนูทางร้านกันหน่อยดีกว่า
ก็ถ้ากาแฟดำมันก็ทั่วไปแต่มีเม็ดให้เลือกอ่อนกลางเข้มแล้วก็จะมีเม็ดอีกประมาณ สี่ถึงหก ตัวจะเป็น seasonal ตามฤดูประมาณนั้นหรือหมุนเวียนไปเรื่อยๆแล้วแต่แบบช่วงนั้นชอบอะไรด้วยเออส่วนเมนูเมนู non-coffee เมนู coffee ก็จะมีพวกโกโก้มัทฉะชาไทยแต่แต่ชาไทยอ่ะเราใช้ชาไทยลังกาสุกะ
จะจะทาใจชิชุกะอะไรสักอย่างนะครับผม <laughs> เราไปติดตามกันดู โอเค
มันก็จะมีเมนู recommend อ่าก็จะมีพวกชิโนดะ dirty แต่ชิโนดะเป็น signature เราเอง
ชิโรดะคืออะไรวะ
ชิโนดะคืออะไรคะอ่ะกูเป็นพิธีกรแล้วนะจ๊ะ
ชิโนดะคือมาจากชื่อของศิลปินคนหนึ่งที่เราชอบแล้วมันก็อันนี้เป็นการแถนะแต่มันไปเข้ากับลิ้นจี่อเมริกาโน่โซดาแค่นั้นแหละ
ก็เลยได้มาเป็นที่มาของ
ก็เป็นซิโนดะ
ชิโนดะ
ชิโนดะ
แล้วก็ขอเสริม
โอเค อ่ะอ่ะ
ขนมขนม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะแย่งแล้วมึง
แล้วเราก็จะมีเมนูอะไรนะซอสศูนย์หนึ่งอ่าซอสศูนย์หนึ่งคือลาเต้เออเดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปแล้วก็จะมีอะไรนะ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ เร็วๆนี้
August Burns Red มีรูปมีรูปมีรูปเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
เป็นเป็นเมนูใหม่ของทางร้านกำลังจะคลอดเร็วๆนี้
ใช่แล้วก็มี Motionless in White
เออ
อ่าแล้วก็ขึ้นตรงนี้อ่า <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกวะครบแล้วมั้งเออแล้วก็มี เค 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 Kick Cat Cool
น่ะขึ้นรูปเออ
อ่าแล้วก็ขึ้นตรงนู้นเออประมาณนี้ประมาณนี้เท่าที่จำได้เออ
หรือก็คือเดี๋ยวมีเมนูใหม่นะคะติดตามทาง Maipai Channel ด้วย
โอเคนะครับผมสำหรับเมนูทุกคนก็ได้รู้ไปแล้วว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของพี่หมอกเนี่ยได้ยินข่าวว่าเขารับทำเขามีสตูอยู่ข้างบนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สตูเนื้อนะ <laughs> สตูถ่ายภาพนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่หมอกสำหรับในส่วนของพี่หมอกที่ทำตรงนี้
ขอเกริ่นขอเกริ่นคำว่าอุดมสุขแต่แรกสามารถพูดเลยได้ไหมจริงๆอุดมสุขเนี่ยมันมาจากจุดเริ่มต้นนะเราเริ่มจากอาชีพถ่ายภาพมาก่อนถ่ายภาพสินค้าเอออุดมสุขจริงเนี่ยมันมาจากชื่อร้านอุดมสุขเนี่ยมันมาจากธุรกิจถ่ายภาพสินค้าก่อนเราเริ่มต้นที่กรุงเทพในย่านอุดมสุขจริงๆเลยนะอยู่ในคอนโดที่เริ่มต้นเลยคือรับถ่ายภาพในคอนโดห้องเล็กๆแล้วก็อยู่ในย่านอุดมสุขแล้วคิดชื่อเพจไม่ออกก็เลยตั้งชื่อว่าอุดมสุขสตูดิโอบวกกับมันเป็นนามสกุลต้นด้วยพิรมอุดมสุขแล้วก็เราก็เราก็เลยคิดว่ามันเป็นชื่อที่มีความหมายดีก็เลยนำชื่อนี้มาเป็นชื่อสตูดิโอแล้วพอเราย้ายกลับมาเชียงรายเนี่ยตึกที่เราอยู่ตรงเนี้ย พูดตามตรงนะคะว่าห้องข้างล่างมันเหลือ ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าชั้นชั้นสองกับชั้นสามใช้พื้นที่ใช้พื้นที่ในการใช้งานเต็มแล้วก็เลยคิดว่าหาอะไรทำก็เลยเป็นที่มาของการเปิดร้านกาแฟตรงนี้ด้วย แต่จริงๆแล้วอาชีพหลักของเรานะเป็นเป็นช่างถ่ายภาพ ชั้นบนก็จะเป็นสตูดิโอ
อ่า
หลักๆ
ก็คือรับถ่ายอะไรบ้างส่วนใหญ่
<laughs> แล้วถ่ายภาพสินค้าเป็นหลักค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าหมอจะเป็นกลุ่มขายของออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะนำภาพไปใช้เพื่อการโฆษณาทางออนไลน์เป็นหลัก ส่วนใหญ่ลูกค้าวิธีการทำงานคือลูกค้าแค่ส่งสินค้ามาอย่างเดียวเลย แล้วเราก็ถ่ายให้มีทั้งภาพในสตู outdoor รวมถึงนางแบบอะไรเงี้ยจัดหาให้หมดครบวงจร
โอเค
รับหมดนะคะวิดีโอคอนเทนต์อะไรทุกอย่างทำให้ได้หมดเลยนะคะ ส่งภาพเป็นเป็นดิจิตอลค่ะ ส่งทาง Google Drive เดี๋ยวนี้คือทำงานแบบไร้พรมแดนมาก ไม่ต้องมากับตัวนะคะ แค่ส่งของมาแล้วก็บีบงานทางเราที่เหลือเราจัดการให้หมดจ้า
โอเค โฆษณาล้วนๆเลย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปชิมอ่าน้ำกาแฟกาแฟของพี่ๆกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทางร้าน ถ้าใครจะมาที่ร้านนี้มายังไง
ขับรถมา มายังไงได้บ้างคะร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเชียงราย
เขาถือให้
ก็คือเชียงรายมีวัดขาวนะครับผมและร้านกาแฟสีขาวก็ตอบโจทย์นะครับผมถ้าใครไปเที่ยววัดสีขาวมาแล้วนะครับ วัดอาจารย์เฉลิมชัยนะครับผมก็มาเที่ยวร้านอุดมสุขต่อได้
มันแผลมาก
<laughs> ใช่ไหมก็คืออุดมสุขอยู่ง่ายมากนะครับ อยู่ตรงข้ามมโนรมนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผมร้านก็เป็นร้านชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะครับผมก็ลองติดตามกันมาดูเดี๋ยวจะขึ้นเพจร้านให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชิมกาแฟนะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบก็ฝากมาด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Maipai Channel ด้วยนะครับผมว่าเราจะไปที่ไหนต่อไปนะครับผมหรือว่าเราจะทำอะไรกันนั้นนะครับ ก็ติดตามให้ผมหน่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ฝากลาที่ร้านไปเลยนะครับผมไปดูกันเลยครับผม พี่ขอบคุณพี่ๆมากครับผมขอบคุณพี่หมอขอบคุณพี่ต้นมากๆครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ